อ่ะกราบสวัสดีเขียดผู้มีแก่และแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hipztoey Stream นะฮะวันนี้เรามากันกับเกม Elden Ring นะครับผม <laughs> ดูก่อนดูก่อนดูก่อนนะครับ ผมคุยมาเรื่อยๆแหละนะเรื่อง Elden Ring นะครับคุณ Bridge นะฮะ โธ่เอ๋ย เอ้ยอ้าวเดี๋ยวนะ เอาใหม่ดิทุกคน มันกดไอ้นี่ยังไงอ่ะมันกดใช้ อันนี้เหรอแป๊บนึงนะ อ่า ลืมไปหมดแล้วอ่ะไม่ได้จับนาน <laughs> ไม่ได้จับนานมากนานแบบนานจะจัด เออ อยากเคลียร์นะแต่ว่ากระทืบเลยได้ไหม <laughs> รออะไร บางคนตอบรอเรือนะฮะเฮ้ยเดี๋ยว ลืมลืม ลืม เมื่อกี้นี้ลืมเอ่อหยิบไอ้นี่ขึ้นมา หยิบดาบ นี่ไง มันไม่เท่ามันไม่เท่าเออมันไม่เท่ามันไม่เท่าเพราะว่ามันยังหนุ่มอยู่มันก็เลยไม่เท่า ไม่ต้องไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกไม่ต้องไม่เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้เออเออเออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แค่หลบนี่ก็เต็มกลืนแล้ว อุ้ยโอ้โห มันตีเอ้ยสามทหารเสือ มันตีสามทหารเสือเราเดี้ยงไปเลยเหรอวะ โอ้เย่ โอ้เย่ นี่เออเรียบร้อยครับ คาถาราชินีอ่ะมนุษย์ ลูกปลายผลึกแก้ว เอาว่ะ เอาว่ะ แต่ว่าของที่ damage ประมาณสามล้านใช่เปล่าอันเนี้ย มา ตีดูดิ้งติงติงเฮ้ยหมีเดี๋ยว โอ้จ้า เฮ้ยอาชาชา เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอ๋ออ๋อเดี๋ยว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  เริ่มต้นด้วย veteran นะผม เล่ร่อนเล่ร่อนอัศวินน่ะอัศวินง่ายๆเลยอะ เออ เอ้าอะไรวะ ผมว่าผมก็กดไอ้นี่นะ เออ นี่ เออ เฮ้ยเฮ้ย เออ อ่ะตายก่อน <laughs> ตายซะก่อนแล้วกัน <laughs> หมอคนคูคูเริ่มด้วยยาจก ถ้าเริ่มด้วยยาจกนี่คือ สี่ห้าชั่วโมงนะแน่นอนวันนี้ <laughs> กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งมีกระดิ่งกี่ลูก ไอ้ โอ้โธ่ เดี๋ยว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  แต่เริ่มเลยเหรอแล้วหมาเราไปไหนหมดแล้วอะ คือเราตายปุ๊บมันก็ไอ้นี่เลยใช่ปะ โธ่เอ้ย คือมันจะต้องยังไงวะมันจะมีวิธีป่ะแบบเออจังหวะนี้จะกดใช้หมาแล้วนะครับจังหวะนี้จะอะไรแล้วนะครับอะไรเงี้ย อ๋อโดดลงมาลงซ้ายเลยโอเค โอเคเข้าใจ โอ้ยโหมันน่ากลัวมากเลยนะกับการที่แบบจะเจอตัวแบบหนูยักษ์ตัวเบลเลอร์มีแผลเต็มตัวเวอร์วะขนาดเนี้ยลองใช้วงแหวนสิเผื่อมี มันไม่มีอะดิ มันมีแต่กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกระดิ่งกี่ลูกอะเออ เอ้าอะไรอะ ก็จะหันไปล็อกหมีทำไมมันไม่ให้ล็อกวะ โอ้โหมา โหดเกิน อันนี้มันได้ตราสัญลักษณ์ใช่ไหมเดี๋ยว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 ไม่ใช่ เออเออ โอ้โหกูตายกูยังไม่ได้เก็บไอ้นี่เลยยังไม่ได้เก็บรูนเลย เออ ไม่ล็อกแล้ว เราไม่ต้องหาอะไรแล้วเราก็ จ้องหมีก่อนเลยแล้วเราก็ โดดหลบ เออ เดี๋ยว ผมลืมตลอดเลยว่ะ โอ้ย เอา เฮ้ยเฮ้ยทันเปล่าไม่ทัน แต่ถามว่า สำหรับเกมนี้มันมีอะไรขนาดนั้นไหมสำหรับผมก็ไม่นะไอการแทง ไอการแทงนี่คือ คือมันคือของดีอะแต่ถามว่า ไม่ทันแล้วเป็นอะไรไหมนะสำหรับผมไม่ได้เป็นอะไรมากมาย มีหมามีหมาเป็นเพื่อนคู่ใจ หมาตัวสุดท้ายชื่ออันโตนิโอ อันโตนิโออันโตนิโออันโตนิอันโตนิโออันโตนิโออันโตนิโอ เอออันโตนิโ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 อแทงให้พ่อหน่อยลูก อ่า เอ้าทำไมอ่ะ ผมไม่ <laughs> ผมคือ คือผมไม่นี่ใช่ไหม ไม่ถูกไม่ถูกวิถีใช่ไหม เฮ้ยอันโตนิโอ เอ้า อันโตนิโอสาแทงให้เรา ไม่ตรงใช่ไหมโอเค แป๊บหนึ่ง เอ้ยชึบ เออ เออ อาชาหุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไอ้ อันโตนิโอ อันโตนิโอจะตายแล้ว ก่อนแอนโตนิโอตายเอ้ย แลกหมัดเออ วู้ฮู้ <laughs> หัวใจเต้นเลยอ่ะ ใจเต้นเลยอ่ะใจเต้นเกิน ผมตายยังวะทุกคน โอ้ยยังเจ็บอยู่ยังเจ็บอยู่ ยังยังยังผมยังไม่ตาย มีมอนอยู่ใกล้ๆมันเลยนอนไม่ได้เหรอเอ้ยเลยนั่งไม่ได้เหรอ โถ่เอ้ย ปู เอ้ยเออเดี๋ยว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  หมาได้ปะหมาก็ไม่น่าได้ โอเคหมาไม่ได้ โอ้ยแขนยาวจังอะฝั่งเนี้ย นี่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  เป็นญาติกับโชกุนหรือเปล่าโอ๊ย เป็นญาติกับไดเมียวแล้วก็โชกุนหรือเปล่า ฮะ <laughs> นี่ไงถือโล่ก็ถือโล่เอาไว้ใช้โล่ไง นี่ มันไม่ชิน <laughs> ถือโล่มันยังไม่ชิน ยังไงฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับบ๊ายบายนะครับวันนี้เจอกันครับ ฝันดีฮะ